สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านมาที่ ช่องบุญผลาครับ พาพี่น้องมาที่ ภพภูมิของปู่ดำครับที่ด้านหน้าที่ศรัทธาสายบุญ ที่เขามา ในบริเวณ ของปู่ห้าเจ็ดแปดครับพี่น้อง ครับนี่คือสถานที่ของปู่ดำ ครับผู้มาขอโชคขอลาภ อยู่ที่ต้นไม้ใหญ่นี่ครับ คือปู่ดำสถิตอยู่ตรงนี้ครับผม คิดว่าเป็นปู่ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับ คงจะเป็นปู่ดำนี่บ่น้อครับผมผมถาม ผู้ช่วยเพิ่นเมืองแล้วเพิ่นก็ว่าปู่ดำนี่แหละครับผม ครับ ก็เลยพาพี่น้องมา ได้มีโอกาสมาครับผม เดินทางมาไกลอยู่ครับพี่น้อง ครับ มาสถานที่ของปู่ห้าเจ็ดแปดครับ เพราะว่าเป็นที่ น่าเลื่อมใสหรือว่าขึ้นชื่อลือซ่าครับผมงวดที่ผ่านมา ครับ ให้ห้าเจ็ดตัวเดียวครับผม เมื่อนี้ บุญผลา ก็เลยพาพี่น้องมาชม บริเวณ ที่พัก ของ ปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะครับเนาะ ครับพาพี่น้องเดินชมจักหน้อยครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผม อยู่ทั้งผู้ด้วยครับนี่ครับผม สถานที่ตั้งนี่เป็นป่าช้าเก่าครับเป็นป่าช้าที่ ของชุมชนนั่นแหละครับผม บริเวณก็เจ็ดสิบแปดไร่ครับผม เป็นบริเวณที่กว้างขวาง บ่ธรรมดาครับผมเจ็ดสิบแปดไร่ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องบุญผลา พาโชคกชภาพ่อแม่พี่น้องไปกราบสักการะปู่ห้าเจ็ดแปดครับ
เอาได้ปูเอาเอาได้เลยไปปู
ทั้งบนทั้งล่าง เออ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 
กราบนมัสการนะคะปู
เออเออเออ
กราบนมัสการครับพ่อปู่
คะ อันนี้เลขดับบนดับล่างบ่ปู
นับบนนับล่าง
โอ้งวดมึงหนึ่งก็ดับอยู่มันบ่ปู
ฮะ
ดับอยู่มันบ่งวดมึงหนึ่งน่ะ
ว่าหันกันอยู่
คนถามหาว่าสันนี้ดับบนดับล่างปูนั่น
เออ บ่ออก
ค่ะ
ท่านโยม เอฟ ซี ก็ได้ขอบ่
ค่ะ
ขอรับบนรับล่างปูแนวนี่กากบาลก็บ่บ่ผ่านกากบาลก็บ่ออก
อืม ค่ะ ค่ะปู
มันกัน
ดับบนล่างครับ
เก้าสี่สี่ เก้าสี่สี่สามศูนย์แปดได้เนาะ แม่นบ่ซื้อบ่เก้าสี่สี่สามศูนย์แปดนั่นล่ะ
อันไหน จัก
แปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า นี่ อืม มาแปดกับเก้าบน
ครับ
ค่ะ
ครับ
มาเก้า
ครับ
อ่ามาพลาดเรียงที่แปดกับเก้ามาบน มันก็ออกตัวนี้มาเนี่ยก็ เออแปดกับเก้ามาบนเนาะตัวนี้ ตัวนี้ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์กับหนึ่งมาบนมันต้องออกตัวนี้ เห็นไหม
ครับ
นี่มาศูนย์มานี่เฮ็ดตัวนี้มันจะได้แปดกับเก้ามันก็มาออก มันก็มาออกตัวนี้เด้ มันก็มาออก อันมังหัน ไม่ยังก็เหรอฮึ
ศูนย์เก้าแปด
เลขหกตัวไม่ยังว่าหัน
ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดมาปัว เป็นบ่บุญมาละ
ห้าเก้าเจ็ดตัวล่างนี่มันยังไง ล่างนี่แปดเนาะ
ศูนย์ แปดแล้วก็แปดแล้วก็เก้า เก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์
ศูนย์หมดอยู่นี่
ใช่ค่ะ
แปดบวกแปดเป็น หกกับเจ็ดมาบน
ครับ
หกกับเจ็ดเริ่มมาบนมานี่
หกกับเจ็ดมาบน
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเด่นหก วิ่งหกบน
ค่ะ
วิ่งหกบน
หก
เลขมันจะออกตัวนี้
ตัวได้ปัว
ครับ
อืมว่าหันกัน
สี่หกแปดครับปูสี่หกแปด
ว่าหันที่วางเด้อ
ค่ะ
เลย หกแปด
ปูไปเอาปฏิทินมาแล้วพี่น้องคะ
เลขมันออกอยู่นี่ เขาจับตัวเด่นดีๆผู้ซื้อมาร้อยกว่าบาทผู้เด่นนี่
ค่ะ ปฏิทินนี่บ่ปัว
นี่ เด่น งวดมังหัน เด่นเจ็ดกับเด่นแปดกับเก้าเป็นบ่ นี่เฮ็ดมาได้แปดกับเก้าบ่มีแปดอยู่นี่มีแต่เก้าซื้อเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสี่ออกเก้าเจ็ด นี่
อืม
ครับ
บาทนี่เลขมันสิออกตัวอยู่นี่ ปฏิทินครับชนด
ครับ
เลขที่ออกอยู่นี่มานี่
บ่มีเลยได้ปูปฏิทินครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ผมถามแล้วหมดครับ
เด่นบน
ครับ
มี หกกับเจ็ด
ค่ะ
หกกับเจ็ดบออกนับกัน เจ็ดเก้าก็ออกไปแล้วเลขที่ออกตัวนี้
อืมหกแปดติปู
ครับ
วงกลมเลยตัวนี้
ครับหกแปดนี่ครับผม
ออกตัวนี้
ครับ
เออ
หกแปดวงกลมเลยปูบอกครับ
เออบนออกตัวนี้
ค่ะ
เออหาเอาลักลอย
บนออกหกแปด ครับ
อืมหลักร้อยห้าเอาติปู
หลักลอยหาเอาครับผม
นี่ละ ออกอยู่นี่ ว่าหันก็ออกอยู่นี่เขาจับเลขเด่นดีๆเขาคำนวณได้ตั้งแต่เขาออกอยู่นี่
ค่ะ
งวดก้อนแหลเลขเด่นบน มี เลขเด่นบนเฮ็ดได้เบื้องแล้ว อันนี้ก็เป็นกากบาทนี่ กากบาทมันบ่ออกในงวดนี่นี่
ค่ะ
ครับ
โกงกันบ่ออก
ครับ
บ่ออกบ่ได้ มัดมันไว้แล้ว
ครับ นี่เลขดับเลขดับปูว่าบ่ออกบ่ต้องซื้อ นี่
พ่อนะ
ดับบนล่างครับ ท่านผู้ใดมักเลขดับ เมืองโลดเดอร์ครับนี่บ่บ่ออกว่าซั่น ครับผม
ศูนย์เก้าแปดมันว่าล่ะ
ค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
อ่าห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
แปดบวกแปดเป็นสิบหกหกแล้วก็เจ็ด เลขเด่นหกมัน หกเก้าโกงกันเห็นบ่
ค่ะ
ครับ
มันที่ออกหก หกแปดมันหกเก้ามันโกงกัน
โอ้อันไหนตรงกันมันบ่ออกนะปูเนาะ
นี่ ว่าหันออกเก้าเจ็ด
ค่ะ
เลขเด่นเก้ากับกับแปดบ่มีมีแต่เก้า ซื้อให้สามคู่นี่ออกตรงๆเลย
ค่ะ
ครับ
บ้านนี่ก็ เลข มันที่ออกนี่ นี่
หก
วงกลมมาเลย
วงไว้เลยหกแปด
แปดครับผม ปูวงกลมไว้คือเลขศูนย์นะพี่น้องศูนย์เด้อวงกลมนี่
หกแปด
ศูนย์หกแปดพี่น้อง
ตัวเดียวละตัวเด่นนั่น
ครับ ครับ
ค่ะ
หกแปดปูวงกลม ก็สิศูนย์ทันตัวศูนย์หกแปดครับ
มันหาแปดมันก็กงมันก็บ่ได้เลขตัดเลย
ครับ
เออเลขดับเนาะปูเนาะ
จุ่มมัน ก็ว่าไปฟังอยู่เลขที่ออกหมายเลขโทรศัพท์แม่นว่า
ค่ะ
ครับ
นี่เจ็ดห้าเห็นบ่
ครับ
สามศูนย์ก็ออกแล้ว ห้าเก้าเก้าห้าก็ออกแล้ว
ครับ โอ้ปู่เขียนเบอร์โทรไว้จั่งซี้สิบ่ได้ปิดเครื่องบ่น้อม
สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกออกเก้าเจ็ด
อืม
สิบสองเก้าเป็นร้อยแปดออกสวมสามศูนย์แปด
ค่ะ
ครับ
สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่มานี่มาไปน้ำกันออกหกแปด
หกแปดบน
อ่า อ่า อันนี้มันหนึ่งวันนี้มันออก
หกแปดบน
มันออกผ่านไปแล้วมันนี่อันนี้มันออก เก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด อันนี้มันออกอยู่นี่
ครับ
อืม
ตรงๆเลยล่ะคันมันมาเขาจับเลขเล่นดีๆ
เก้าเจ็ดตรงตรง
โอ้ปฏิทินอีหยังขึ้นมาดีโพดโพด
บัดนี้มันจะออก
มาปูเนาะ
สามหกแปดเขียนไปก้อนหลด
โอ้สามหกแปด
สามหกแปด
อืม
โอ้
ครับ
โอ้สามหกแปดพี่น้อง
ได้แล้วพี่น้อง
ระวังเด้อ
คะสาม
บาทนี่สามหกแปดปูว่า
ระวังเด้อ
ค่ะ
ครับผม
สามหก
เขียนใส่ไว้ก้อนเลยสามหกแปดตัวเดียว
แปด ตัวเดียว
โอ้ครับ
อืม
สามหกแปด
นั่นก็ที่ย่านเหมือนเนาะว่าหันกับว่าเลขที่ออก
ครับ
ห้าเจ็ดตารางหมายเลขโทรศัพท์ เพราะว่าคลิปนี้ก็คือคลิปสุดท้ายงวดหน้าก็คือจะบ่ลงแล้ว
เศร้าลงเลยบ่ปัว
เมื่อคืนเนี่ยก็มีคนมาอยู่พวกไอ้คนมาเฝ้า พวกผู้ช่วยพวกใดก็มาเฝ้า
ครับ
มัน
กลางคืนก็มีคนมาบอกปู
มาแบบว่าสองคนเมื่อคืนนี่ผู้ช่วยเห็น
อืม
ครับ
ผู้ชายดิปัว
มาเป็นยังมากลางคืนมานั่งอยู่นี่
อุ้ยมานั่งมานั่งนี่นี่ติ
อืม
มันก็อันตรายมันว่าอยู่ในป่า
ครับ
บอกเลขถือข้อสี่งวดเนี่ยอยู่บ่ได้หรอก คันที่มันถือติดต่อกันสี่งวดเนี่ยอยู่บ่ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
อันตราย
ค่ะ
ครับ
ยิ่งแล้วอยู่ในป่าผู้เข้ามาที่เขากับพ่อเจ้าว่ามาดีมาลายเนาะ
ครับ
โทรมาถามหมู่อยู่ก็บอกว่าว่าไม่แต่ว่าอยู่สกลอย่างเดียว
ครับ
อืม
อืม ยังมาหาถามหมู่อยู่หลายตอนอยู่สกลแล้วก็พ่อ
ครับ
เขาบอกว่าจะว่ามันจะมาดีมาลายนะ
ครับ
ค่ะ
อืม มาถามหมู่อยู่ อยู่สกลแล้วก็พ่อ
ครับ
เลขอยู่นี่มันก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันนั่นล่ะเบิดทุกคู่นี่
ค่ะ
ครับ
มันเป็นเลขหวยคำนวณเอา ตั้งแต่ออกคู่ใดแต่ว่าเว่าขึ้นมากซื่อๆนะ
จ้าปัว
ในความคิดว่ามากหกแปด
หกแปด
เอาตามสูตรคูณบวกลบคูณหารมันได้แปดมันได้หกกับเจ็ดอ่ามันก็มีติดหกกับเจ็ด ว่าหันแปดกับเก้า
ค่ะ
มันมีหกกับเจ็ดบัดนี่
อืม
อ๋อ ว่าหันมันก็ เข้าห้าเจ็ดตาราง ก็ฝัน ว่าได้กิน เนื้อกินชิ้น แล้วไปเก็บเห็ดมันก็ออก เก็บเห็ดอย่างเจ็ดหกม้อขึ้นมาอยู่
ครับ
ว่าในหกกับเจ็ดหกกับเก้าตัวเดียวกันมานี่ไปปีนขึ้นมันก็ถือคือเขา เนาะ
ครับ
ค่ะ
เออหาเจ็ดเจ็ดหามือนี่กำเอากับเอามือนี่หานี่กำเห็ดเห็ดหาเห็ดหาเห็ดหกห้านี่ก็เป็นเจ็ดนี่แล้วขึ้นว่าเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดขึ้นไปน้ำนี่
ค่ะ
เขียนไปคลิปแรกนั่นลงคลิปแรกเจ็ดห้าห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกเท่านั้น
ครับ
มันก็เลยเข่าหาเจ็ดมาในมือก็ถ่ายว่าตาเตียนหวันเสื้อตัดเรื่อง
ค่ะ
ครับ
มันก็ฝันมาเสี่ยงเบิ่งหาเจ็ดตัวเดียวฝันว่าได้กินซีนแดงจึงครึ่งอยู่ก็ซ้อยให้ซ้อยให้ จิ้มใส่น้ำเพียยังมาพอใจไม่เสียบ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 จุ่ม <laughs> ว่าไอ้ใส่เอาโหดเอาโหดเอาว่ามันเป็นลูกซีนเลยโอ้
โอ้ อืมค่ะ
มาในพวกคนกับฝันว่าขี่แต่ขี่แต่เสียงหาเสียงหาเจ็ดฝันว่าคนมาขี่แต่หน้าเอิกเด็กน้อยขี่แต่หน้าเอิกเป็นไรละปูก็สั่นห้วย คันฝันแบบนี้เนี่ยเจ้าถือเลขแล้วล่ะตอนดอก อ่านคันฝันว่าเด็กน้อยมาขี่แต่หน้าเอิกถือแล้วอันนี้ออกมามันก็ออกอีหลีผู้ละคนก็ฝันได้เล่นขี่เล่นนั้นก็ช่วยก็มีแล้วแต่ดวงของไผของมัน
ค่ะ
อ่าดวงคนมันบ่คือกันเนี่ย อันนี้ก็ฝันว่าได้กินปิ้งปลา เขาปิ้งปลามาให้มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลามีแต่เพียงปิ้งใส่เสียบไม้เสียบไม้ว่างข้างเต่าใหญ่ปูแล้วแล้วสั่นมาสั่น
ครับ ครับ
สั่น ได้จักตัวพอดีหูเมียน่ะได้กินด้วย
ครับ
ได้ได้ทันด้วยนะไปปิ้งปลาน่ะแต่ว่าเลขที่ตึกอยู่ดอกจักที่กูไหน
อืมค่ะปู่
ครับ
มันที่เขาบนขึ้นที่เขาล่างท่านละ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า มันได้จักที่
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าวันที่ยี่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่อาจจะได้คู่เดียว
อืม
ให้รอนิมิตเบิ่งกันมันจะเกี่ยวกับฝันจังได
จ้า
ครับ
อันนี้มันยัง ตัดสินบ่ทันได้ว่าเลขที่มาตัวใดไปตัวใดตัวใดที่อยู่ตัวใดที่ไป แต่ว่าเลขมันก็คันว่าเลขปู่ห้าเจ็ดแปดเนี่ยมันก็จะดังอยู่งวดบางหันเนาะ
ครับแม่นครับ
ค่ะปู่
ทุกคลิปทุกกินก็ คือจะเห็นคันว่าขึ้นปู่ห้าเจ็ดแปดก็จะดัง
ครับ ครับ
เขาก็ย่านเขาก็ไม่อยากรับคันว่าเลขมาทางสกลนครเนี่ยทางใต้ทางเขาก็ไม่อยากรับ
ค่ะปู่ ค่ะ
คันปู่นิมิตฝันว่าได้ฉันเอ่อปิ้งปลาตัวใหญ่ๆนี่ว่ามันแม่นแล้วล่ะปู่เอ้ย
มันก็ อ่ามัน เข่ามันก็เข่าอ่ามันหลุดมันก็หลุดคือกัน
ครับ
ยี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดติปู่จังค่อยสิเหลือตัวเดียวคู่เดียว
อืม
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ใช่ก็
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดค่อยสิตัดเหลือคู่เดียวบ่ค่ะปู่
เมื่อทุดท้ายตัดผู้เดียว
โอ้มือสุดท้าย
ครับ
อ่า
ค่ะ
อาจจะเป็นบนคู่ล่างคู่ท่านละ
ครับ
เลขอย่างนี้มันยังบ่ทันได้นิ่งปานใดว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะปู่ ก็สั่นกับการนมัสการเด้อค่ะ
อ่า
อ่า
ปู่
อ่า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 เจริญพรเจริญพร
ครับผม ครับกราบนมัสการ พ่อปู่ครับผม
อืมโชคมา นำด้วยเอฟซี
ครับขอบพระคุณหลายๆครับพ่อปู่ครับ
ค่ะ